ในเดือนตุลาคม 2568 แน่นอนในรอบนี้เนี่ยมีดวงดาวโยกย้ายราศีนะครับรวมถึงมีดาวเดินโคจรวิปริตร่วมด้วย จะค่อยๆไล่ทีละดวงดาวนะครับ เริ่มต้นเนี่ยตัวดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นมหาอุดเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับในวันพฤหัสที่2ตุลาเวลา 19:50 น.แต่อยู่ไม่นานนะครับเดี๋ยวพอเดือนธันวาก็เดินถอยกลับแต่เดือนนี้ย้ายเป็นอุดแน่นอน นะครับก็ถึงกับการพลิกเปลี่ยนร้ายกลายดี ในหลายๆราศีเช่นเดียวกัน ต่อมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นดาว พระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศี กันได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับในวันเสาร์ที่11ตุลา2568หลังจากนั้นเนี่ย ตัวดาวพระอาทิตย์ก็โคจรเป็นนิจในวันเสาร์ที่18ตุลาเวลา 5:10 น.ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่ามีที่2ดวง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับดาวพระพุธเนี่ยที่อยู่ราศีตุลจะโคจร ไปสู่ราศี พิจิก ในวันที่23ตุลา 23:37 น.และก็โคจรถอยกลับมาจากพิจิกสู่ตุลเนี่ยนะครับ31ตุลา 19:32 น.แน่นอนว่าดาวพระพุธเนี่ยมนแล้วก็เสริฐแล้วก็พักเพราะว่าอยู่จากตุลไปพิจิกไม่กี่วันแล้วก็เดินถอยกลับมาตุลอีก และดาวพระอังคารเนี่ยโคจรในวันอาทิตย์ที่26ตุลาเวลา 8:39 น.ดาวอังคารจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีมีพละกำลังเข้มแข็งตีโกนกับดาว พระพฤหัส เป็นคู่สมผลต่อกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ย่อมมีความดีร้ายแต่ละราศีแตกต่างกันไป แต่ในเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลการออกพรรษาอย่างไรเสียการทำบุญเรื่องของกฐินนะครับ เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเองพุทธองค์ได้กำหนดอานิสงส์ของกฐินเป็นบุญใหญ่เท่ากับใน1ปีมีเพียง1ครั้งนะครับ12เดือนเนี่ยมีเพียง1เดียว1เดือนที่ถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่หรือ1ครั้งนั่นก็คือตัวของออกพรรษาเนี่ยยาวไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12หรือเรียกง่ายๆว่าลอยกระทง ก็มีระยะเวลาประมาณ1เดือนอาจจะเดือนเศษนิดๆนะครับดังนั้นจุดนี้จึงเป็นบุญใหญ่ถ้าใครมีโอกาสได้ร่วมนะครับผมว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นอุด แล้วคุณได้ทำบุญใหญ่ด้วยมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกับดวงชะตาเป็นการเสริมมหามงคลนะครับไม่ว่าจะเป็น เททองหล่อพระฝังลูกนิมิตสร้างโบสถ์ทำกฐินอาคารสถานวิหารแม้ในช่วงเวลานี้ อาจจะมีข่าวคราวเรื่องของศาสนาไม่ค่อยดีแต่ยังไงศรัทธาของเรานะครับซึ่งคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาถือเป็นหนึ่งใน4เสาหลักแห่งพระพุทธศาสนาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นะครับเมื่อใดก็ตามเนี่ยสี่เสาหลักนี้ยังคงมั่นคงอยู่ศาสนายังอยู่ได้ เรา ก็ไม่สนับสนุน เรื่องของข่าวที่นะครับโอเคคนประพฤติไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่สนับสนุนเขาแต่ไม่ได้แปลว่าศาสนาทั้งหมด จะต้องเสียไปดังนั้นเนี่ยยังไงอานิสงส์กฐินหรือบุญกุศลใหญ่ก็เรียกว่าเหมือนรับเป็นองค์กรดีกว่าอย่าทำกับตัวบุคคลเราถือว่าเราทำให้กับตัวองค์กรหรือตัววัดคุณนับถือวัดไหนหรือคุณนับถือที่ใดคุณจะไปตรงนั้นก็ได้ นะครับหรือเดี๋ยวนี้คุณอยากจะกระจายก็ได้เช่นสมมติผมมี100บาท ผมทำบุญ10วัดวัดละ10บาทก็ได้ไม่ต้องทำวัดเดียว100ก็ได้ก็กระจายกันไป10บาทแรกทำในเรื่องของนะครับเช่นกฐินพระป่วยอีก10บาทต่อมาทำฝังลูกนิมิตอีก10บาทต่อมาทำเรื่องของการสร้างศาสนสถานวิหารโบสถ์เจดีย์พระประธานเมรุเผาศพต่างๆซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแนะนำในการพลิกดวงชะตาในโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายราศีนะครับอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมในคลิปต่อไปนะครับสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยว่าแต่ละราศีมีดีมีร้ายประการใดกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ ราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าโอกาสโปรเจกต์โครงการต่างๆเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์โครงการงานสำคัญให้คุณ หรือใครก็ตามเป็นปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ที่ผ่านมาไม่มีลูกรอบนี้ผมว่า มีเกณฑ์จะมีลูกค่อนข้างจะสูงหรือได้บุตรหลานบริวารลูกน้องเปิดรับสมัครงานได้ลูกน้องเป็นมือซ้ายมือขวาคนสำคัญเข้ามาช่วยเหลือหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันถ้าหากท่านใดมีคนที่อยู่อาศัยกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่ถ้าหากคลอด ในช่วงปลายปีนะครับช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นอุดนี้มีโอกาสได้อภิชาตบุตรหรือคนที่ดี ถ้าเรียกเป็น ช้างม้าก็เรียกว่าอาชาไนยนี่ได้ของที่ดี มาสู่บ้านเรือนจะนำความเจริญงอกงามมาให้แต่ถ้าให้ดีควรจะดูฤกษ์ผ่านนาทีประกอบด้วยไม่งั้นบางทีตามดวงมันได้แต่ตามฤกษ์อาจจะทำให้มันติดติดขัดขัดปิดฝาปิดฝาไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของเงินทองเป็นยังไงช่วงนี้ผมว่าเงินเงินทองทองของคุณเนี่ย มีโอกาสรายได้ดีเป็นกอบเป็นกำแต่มันจะไปส่งผลชัดเจนช่วงของปลาย ตุลานะครับจะเด่นชัดมีโอกาสได้รับเงินได้รับงานโปรเจกต์โครงการแบบแปลกๆแบบไม่คาดคิด หรือคนเก่าแวะไปเวียนมาอุดหนุนลูกค้าเก่าที่เคยห่างหายไปกลับมาแวะไปเวียนมาดึงไปดึงมาแบบนี้ได้ประสบพบเจอแล้ว มีช่องทางเดิมต่อยอดกันต่อดึงกันไปดึงกันมาทำให้เจริญงอกงามมากขึ้น แต่อาจจะต้องมาด้วยแลกมาด้วยหยาดเหงื่อหรือความขยันสักหน่อยแต่ไม่ต้องกังวลอาบเหงื่อ ต่างกับน้ำ แต่ได้ตังค์ทำไป ดีกว่าทำเสร็จพวกขอบคุณตบไหล่แปะแปะแปะฟรีอย่างนั้นอย่าไปเหนื่อยเลยนะครับไม่คุ้มค่ากัน เรื่องของความรัก ตอนนี้เนี่ยดาวพระพุธเป็นเรื่องของความรักโดยตรง มันส่งผลไม่ค่อยดีนะครับเพราะอย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปพอช่วงปลายปีเนี่ยนะครับก็ถือว่าปลายเดือน23ตุลาเนี่ยดาวพระพุธย้ายไปพิจิกพอ31ย้ายมาอยู่ราศีตุล ผมว่าความรักต้องอดทนกันให้มั่นนะไม่งั้นถ้าช่วงนี้ใครมีปัญหารักๆเลิกๆเดี๋ยวมันเลิกกันจริงเราจะไปพูดพล่อยๆเจ้านะเฮ้ยทะเลาะแบบนี้นิสัยนี้ไม่เปลี่ยนงั้นเลิกกันไปเลยเลิกเลิกเลิก ที่ผ่านมาพูดมันไม่เลิกรอบนี้พูดมันเลิกกันเลยนะ พอเลิกกันเสร็จเดี๋ยวคุณจะมาคิดซึมซึมเศร้าๆร้องห่มร้องไห้กันไม่คุ้มนะอย่าไปพูดด้วยอารมณ์นะมันมีแนวโน้มอย่างนั้นจริงๆนะ รอยต่อตุลาไปพฤศจิกายนทำไปเล่นไปนะเดี๋ยวมันรักๆเลิกๆถ้าช่วงนี้ไปบ้าๆบอๆพูดท้าทายกันเลิกจริงนะ แล้วมันนึกถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเฮ้ยลูกนี้ไม่น่าพูดเลยไม่ทันนะครับ อันนี้พูดตามตรง ถามว่าในเดือนนี้มีอีกจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังไหมมี เพราะเป็นจุดที่คุณเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการอะไรเรื่องอย่าได้เปิดเผยสู่คนภายนอกพยายามให้รู้เฉพาะคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นไม่อย่างนั้น1ถูกนินทา2ความลับ จะรั่วไหลถูกเอาไปขุดไปคุยไปขาย มีแนวโน้มเสียหายขั้นอย่างนั้นดังนั้นให้รู้เฉพาะคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นไม่งั้นมีปัญหาแน่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังในเดือนตุลา 2568 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศี มีนทุกคนทุกท่านยังไงคลิปนี้ก็ลงก่อนอยู่แล้วในเดือนต่อๆไปก็ขอให้เฝ้าระมัดระวังตามที่เราแนะนำกันนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ